สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน แพ้ปกยังเกาะ เอื้อยใจดีทางอังกฤษเพิ่นฝากเงินมาให้พี่อ้าย มาหับนำกันโลด สองพัน ให้กำลังใจเฝ้าเฒ่าพ่อเฝ้าเสี่ยวเพิ่น อีพ่อกระตุยซะ
จอย
โอ้ย อีแม่พระจอยซัน เอา
เอาครับเอาเลยแม่
กำลังใจ ยังว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด
อืม
ตอนนี้บ่มีโอกาสได้ไปเฮ็ดดอกมีแต่ประจำอยู่นี่
เออก็แม่นนั่นแหละ
อ่าถู
อ่าอ่ะ อวยพร
ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อย
อืม อืมขอบใจหลายๆเด้อสาวเด้อและมาสิฝากเงินมาให้ และสองเถ่านี่แหละมีน้ำใจดีก็ให้ อายุมั่นยืนให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้ปักจิตบุญเย็นแหละให้ร่ำรวยร่ำรวยบ่ให้ช่วยจักเถื่อแล้วอ่าทางการทางงานก็ให้เฮ็ดได้สะดวกสบายเด้อให้อยู่ดีมีแห้งและอายุมั่นยืนร้อยปีพุ่นเด้อ สาวเด้อ
สาธุ ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆที่
ขอบใจหลายๆ ที่เมตตาปราณีนะช่วยเขาอืมแต่เมตตาปราณี
ที่เมตตาปราณีแล้วก็ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือน้องมาตลอด
ช่วยเหลือสองเถ่านี่แหละอ่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือพี่อ้าย
อ่า
กับเอื้อยแหละ
อ่า
ยายเงิงกับพี่อ้ายสองคนเพิ่น
เออ เออเออ
ขอบใจหลายๆ
หลายแท้
ได้สองพัน
ในเจ้ากัน
กำลังใจ
อืม
เพิ่นสิให้อีกอยู่
โอ้ยขอบใจหลายๆ
แก้วแหงระบาดเนี่ย
เว้าเว้าเทิงพี่อ้ายเนาะเมื่อกี้นะ ก็มีแต่เพิ่นนั่นแหละอยู่เคียงข้างนั่งเฝ้าสาวพ่ออยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงว่าซั่นซะพี่มึงอยู่พี่ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่งเฝ้า
สบายดีพี่น้อง <coughs>
ก็เบิ่งกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดกินหยัง
ว่าสิเฮ็ดกินพี่น้อง ล้างถ้วย ถึงจะ ใส่
มื้อเช้านี่มึงไปไสมึงเฮ็ดแนวใดไป
ย่าง
ย่างไป
แม่
โอ้ หมามึงเด้โทรหาก็บ่มีรับ อ้าวพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีทางอันญี่ปุ่น เพิ่นส่งเงินมาให้นี่ ให้กำลังใจ ขอบคุณเอื้อยเพิ่น
ขอบคุณเอื้อย ฝากเงินมาให้ซัก ให้ร่ำให้รวยเด้อสุขภาพแข็งแรง ตลอดปลอดภัยพี่น้องให้ไปทำงานกับ
อืม โอ้ยเอาของอีนมาเว้าอีก <laughs> อีสนี
กลับ
เอาคำของอีสนีมาเว้า
กลับง่ายกลับ
<coughs>
กลับมาพันหนึ่งให้กลับมาหาพี่น้องอะ ให้ได้พันล้านพี่น้อง
อืมนางว่าได้ให้นางมาหนึ่งพันบาท
แม่น
ขอให้ได้คืนไปหนึ่งพันล้านนางว่า
แม่น
ก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อที่ส่งเงินมา
ขอบใจหลายๆเด้อเด้อ
อันให้ ค่าใช้จ่ายใน
อืม
นี่แหละในช่วงนี้แหละช่วงดูแลเฒ่าพ่อก็เฮาก็อยู่กันหลายคนนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีแต่ครอบครัวเฮาครอบครัวยายเงิ่งแหน่ ยายเงิ่งกับพี่อ้ายแล้วก็ มีพ่อเลิศอีก มีอีกผู้หนึ่งได้ หลายคนก็ยังสิก็น่าสิเห็นแหล้วเวลาเขาถ่ายคลิปกินข้าวน่าสิเห็นแล้วแหละ เนาะ <coughs> ขอบใจเอื้อย ใหญ่ใจดีทางญี่ปุ่นหลายๆ ที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ ได้ให้มาส่ำนั้น ก็ขอให้ได้คืนไป ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ ขอบคุณเอื้อยทางอังกฤษนำ เนาะเหลือแต่เจ้อัมรากากีเดี๋ยวนางก็คงมาแล้วแหละ ยามมื้อคืนมาก็นอนเต็มเดียระดาเดี๋ยวนี้นะคนมา คนมาเยี่ยมอีพ่อนะมาเฝ้านะ กำลังใจเนาะลูกหลาน เต็มอยู่ คือเห็นตลอดวะมาแม่ มา มาแล้ว สาวเจอเมริกากี สวยแล้วก็บ่มีข้าวกิน สิมากินข้าวพี่อีกเลย อืม
จะไม่ได้มามือเปล่านะคะ
ได้ยังแหน่มานะ
มาแนวเดิมๆละค่ะ
ได้ยังแหน่
ฉันปลูกผักปลูกหญ้าฉันเก็บผักหุ่มมาค่อยมากันแต่งมักทั่วละค่ะ
อืม
อืม อีอำมาลากากีเมื่อไหร่เอาตัวเนี้ยเก่าๆไปเขากิน <laughs> ก็ไม่รู้สินะ
อ่า
ฉันได้มากับเบิร์ดซูมือด้วยล่ะ
สโลแกนมา
<laughs> สวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีวี มีตุ๊กตาบราย สุดท้ายมาขอเขากินอีจามันนี่นางน่ะ ปวดโพบอกคะ
เอื้อยใหญ่ใจดีทางญี่ปุ่น
เมนบอก
โอ้ยรับเงินอยู่คู่มือ
ว่า
โพดอะไร
อ้าว สมันดีแท้ละเนาะ
มื้อนี้ก็พันมื้อวานนี่ก็ถอยได้เท่าไหร่ห้าห้าสิบดอลกับหนึ่งพันมื้อวานนี่ก็ได้
อ่าฮะ
มื้อนี้พันอีกเลย
นางสิบริมีเงินผ่านมผ่าหีบ่เนาะ
อืม
สาธุขอบคุณเอื้อยขอบใจหลายๆขอบุญกุศลปุ่มสู้นะจ้าสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า
สิได้พาฮีกระบะนี่แหละ อืม
ร่ำรวยทั้งวันนี้แล้วก็วันหน้าแล้วก็ต่อต่อไปนะจ้าสาธุจ้า
มื้อนี้บ่ได้ลืมหยังติ หึลืมเกิบติ บ่
ลืมลืมฉันอาบน้ำแล้วอยู่หน้าน่ะฉันว่าสิมามันจนมาค่ำแล้วก็เผา
หึ ลืมก้น <laughs> ลืมอิหยังอิหยังคือก้นวะ เมื่อวานนี้ลืมใส่นม
ลืมสะโพก นี่นะหุ่นเป๊ะ
อืม อืม มื้อแลงนี่ก็สินอนนี่แม่นบ่
เนียนจ้ะ
แต่ว่าบ่ได้โพดบ่ได้ลำ
นอน เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
Yes
นางเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเบิดมือพี่น้องจนว่าค่ำ
เก่งมาก ยามกลางคืนมานางก็มานอนให้คนเฝ้า
โอ้ จ้าเมื่อคืนนางนอนระบายนะเมื่อคืนนะ
<laughs> นางมานอนให้คนเฝ้าพี่น้องเอ้ย
จะเที่ยงโอ้ยบ่ายโมงหนึ่งโมงอะนะ
อืม อืม
นางตื่นน้ำหลังหมูจ้ะ
อืม
นางเพลีย
ตื่นมาปัดเราตกใจ แนมไปเป็นนาง นางเจอัมรากากีพี่น้องเอ้ย มือตาเมาใส่เฮาโลด <laughs> มือตาขึ้นมาประมาณเจ็ดโมงกว่านี่แหละ โอ้ยว่าโพดอหลีจะตกใจเบิดก็ได้ว่าไผ
เฮ้ยว่าจะสั่นเลี้ยวไปก็ต่างคนต่างนอนกันละต่างคนเหลือกตาจะกันเมา
<laughs> นอนฟังห่างๆกันหนึ่งได้เมื่อคืนนี่นะเออเฮานอนน่ะประมาณตีสามเอ่อเกือบตีสามพู้นแหละอืม
นี่ยังหัวไอ้ไหนต่างคนต่างงอกไปเลี้ยวตามเมาจะกัน
เหลือ ตาหมานโลตาเฮากับปั้นพี่น้องเอ้ยแนมไปเป็นนางเจ มาฮอดแต่เฮิงบ่
เพิ่งมาถึงค่ะ
อืม แต่ว่ากินข้าวมาแล้วแหละแม่นบ่
หิวอยู่เนี่ย
โอ๊ย บ่เคยว่าสิกินข้าวเรือนตัวเองพี่น้องเอ้ย
ฉันเฝ้า
อืม
ต้องเข้าใจฉันโด
อืม
น้ำฉันก็แทบจะบ่มีเวลาอาบ
โอ้งานหลายว่าซั่นนะ
แล้วเธอว่ามาแต่เว้นเด้อน่ะฉันยังขุดขุมอยู่
โอ้
บักแป๊บว่าสมาขุดใหญ่ขุดโพแท้สิฟังตัวเองบอกว่าฉัน
อืม
ขุดเขาบอกอ่ะจะจักไปแล้วกับ เอฟ ซี แหละจ้าบอกบอกให้แรงนะคะ
อืม อืม
เลิกกันหนึ่งเมตรกว้างกันหนึ่งเมตร
หลังจากแล้วนี่ไปเฝ้าน้องงัวเด้อเฝ้ามาให้มันได้
อืม
บ่น้องง่วนน่ะอวสานแล้ว
หึ ฮะ
อวสานแล้วแม่กินเบิด
ไผเว้า
มันออก
บ่
เมื่อเอาจะได้ไปกินเบิดน้อยดาว
สูเห็น
ทางมันสิยังเนาะหรือบ่ยังคือคือสบายสบายเฉยบ่เห็นมีย่อย
บ่มันบ่มีตั้งแต่มันพู้นมันขาดออกแต่พู้นแต่อีจอยดึงพู้น
ไป
ยังมันยังบ่ทันออก
มายังบ่อวสานก็ไปเพิ่งแล้วเลย
อีปุ้มปุ้ยมันได้ลูก
ก็ไปดึงออก
เออกะสะจ่อยหั้นแหละคนงามมันสวยทำคลอดนางก็บ่จักจากหากจากทนกระทึก <laughs> นางขี้เดียดถมน้ำลายปืดๆอยู่
ว่า
<laughs> จอยตกลงมึงขี้เดียดหีมันหรือขี้เดียดอิหยังวะ
ว่า
<laughs> นางว่าขี้เดียดน้ำมันว่าซั่นน้ำมันน้ำพวกเงียบมันน่ะนะ
น้ำเมือกมันเนาะ
แม่นถมน้ำลายปืดๆอยู่
อ่ามันมีย้อยน้องมันสิออกมันก็มีย้อยเขาก็ดึงออก
มันบ่มีย่อยมันอันบ่มีเห็นหยังเลย
บ่มีย่อยได้ดึงออกมาแล้วมันขาดเลย
แล้วลูกมันออกแล้วบ่ซะ
เออ
ลูกมันออกแล้วซะ
ออกมาแล้ว
ดูมันแหล่ดองๆ
ตัวเถิกสนใจไหม วันก่อนสนใจบักนาคฉัน <laughs> โอ้ยเนาะ มาแล้วก็มายามใดหัวยามนั้น เขาเจ้าว่าเจ้อำมาลานี่ คนอื่นนะอันลูกอันหยังเกาะพ่อ พ่อเขาอมเออพ่อเขาอันป่วยอยู่ ลูกเขาก็อมทุกข์อยู่กะ เว้าหัวเว้าหัวอยู่ซั่นบ่จักหยังบ่แม่นดอกพี่น้อง เฮาก็บ่ได้แบบว่าสิ
แม่นก็เครียดเครียดฉันเครียดอยู่จ้าอืม
อือ เครียดก็ส่วนเครียดแต่แบบมันก็มันมันอยู่มาหลายมื้อแล้วมันบ่เครียดแล้วนะ แบบเออเวลาเหตุการณ์มาแบบว่า อิหยังเราก็ช่วยกันเบิ่งกันแบบนี้ก็ปกติเวลาม่วนเราก็ม่วนคือเก่าแหล้วของของเป็นคนบ่มักเครียดอยู่แล้วเป็นคนมักเฮฮาเนาะบ่แม่นสิเป็นคนมักเครียด
กับแมน
อืม
บ่แม่นว่าฉันเข้ากล้องฉันมาฉันนั่งโศกนั่งเศร้าน้ำตาไหล อืม
เรียนพ่อกับพ่อเนี่ยทงหน้าเนาะจักแหละ
บ่แม่นเด้อจ้า เออ
โอเจ
โศกฉันเครียดฉันก็อันนั้นฉันก็คิดอยู่จ้ายามเผาฉันก็เผาอยู่ ก็เบิ่งเฮียงกันนั่นแหละจ้า
บ่อัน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 ที่เฮาหัวน่ะคือเฮาหัวอยู่นอกพี่พี่น้องแต่ว่าเฒ่าพ่อแล้วเราอยู่พู้นห้องพู้น ห้องห้องใหญ่พู้นแหละเราบ่ได้ยินดอกเวลาเฮาเว้าเฮาหัวกัน
มันไกลเลย
แบบว่าซุมเฮามันเป็นแบบว่า ตลกเฮฮานะ มักม่วน มันก็แบบนี้แหละปกติ
นางแยกแยะอยู่ด้วยจ้า
เอ้า
เอ้า
อืม
เอ้า
อืมนางเป็นหยังบัดนี้อิหยังเข้านาง <laughs> อีนางอิหยังสิง โอ้มื้อนี้น่ะเมื่อคืนนี้ใส่อันขาจำมื้อนี้ เรียบร้อยน้อยๆหนึ่งแม่นบ่
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนี่
อืม
ตอนแรกว่าใส่ศีลละวันศีล
ก็แม่นแหละ
ก็คือว่าบ่ได้อยู่ในวัดเนาะ
อืมก็เลยใส่สูทนี้
ก็น้องฉันแหละเว้า เออสิเป็นหยัง
ว่าว่า
โอ้ย
อืม
เมื่อคืนเนาะ
สิเป็นหยังเลยยาพ่อยาแม่มาเต็มก็เบิ่งติติแหละ
เออ
ปกเธอแม่ใส่มาใส่ขาสั้นนี่คือว่าเออ
กันนั่นแล้ว ฉันก็ว่าบ่อยากเข้าไป ฉันว่าบ่อยากเข้าไปเธอเนี่ยคุณมาโทษฉันติ
ข้อยลืม ข้อยลืมให้จ่อยเอิ้นจ่อยใส่เจ้อยู่ในใส่เอิ้นเจ้เข้ามา
ฉันก็บอกอีจอยจอยไปบอกเนี่ยฉันบ่แต่งตัวบ่เรียบร้อยบ่แน่ฉันก็ลืม
อืม
ฉันก็ว่าฉันมาแล้วฉันสิกลับว่ะเมื่อคืนดิ
อืม เอามาพสิกลับ
เมื่อวานนี้
อืม
อืมฉันก็แต่ง อาบน้ำกับฟ้าวเนาะจังสิใส่หยังเนาะเพราะสิมานั่งคิดว่าสิใส่ตัวนั้นตัวนี้
อืม อืม
จักฟ้าวฟ้าวจะว่าลืมนมเมื่อวานนี้เออแล้วมาฉันก็ว่าเธอเอ้ยฉันฉันว่าจอยฉันแต่งตัวเรียบร้อยฉันบอกเขาไปดอกฉันก็ว่า ไปบอกแน่จอยก็บอกบอกรู้เรื่องอย่างไปไป
อืมอืม
บอกไปบอกไม่ไม่บอกไปไป
ลูกสาวนางทำผิด
ฉันแต่งตัวเรียบร้อย
อืม
นางก็บอกเข้าใจฉันละอุกอ่างบัดนี้ฉันก็ไปบอกน้องฉันบอกมีเขาไปบอกแน่ฉันแต่งตัวเรียบร้อยไม่อยากเข้าไป
อืม
น้องก็ว่าโอ๊ยสิเป็นหยังบ่ได้อยู่ในวัด
เอา
อ้าวฉันก็เลยเข้าไปฮันเด้
อืม อืม
แต่ว่าเข้าไปพร้อมกันสามคน
อืม
อืม มันก็เรียบร้อยแล้วมัน
อืม เมื่อคืนนี้ขาจำ
เมื่อคืนเนี่ยก็แม่นอยู่จ้าเนาะ
ยาพ่อยาแม่มาเต็ม
ไม่รู้เจียมตัวอีกระเทยแก่
<laughs>
ก็ไม่รู้จริงนะ
มันเผลอเลอไปแล้ว
ฉันเออฉันเฒ่าแล้วขอโทษขออภัยจ้า
อืม
อย่าว่านางเลยนะจ๊ะแต่นางบ่เครียดหรอกจ้านางยอมรับจ้านางเฒ่าแล้วนางเลอะเลือนนะจ้า
โอ้ย
แต่
นะ
แต่นางมื้อนี้นางมาพร้อมอยู่ก็โอเคนะจ้า
อืม อืมโอเคโอเค ไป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 หากินข้าว
นางก็บ่ได้มาอ้อยผู้ใดดอกจ้ามีแต่ผู้เฒ่ามีแต่คุณพ่อคุณแม่เพิ่น
อืม มีแต่คุณพ่อคุณแม่ฮะแหละ
แม่น
บ่มีผู้บ่าวดอก
แม่นผู้บ่าวก็มีแต่ลูกแต่หลาน
อืม
คันหลานมันกินบ่ได้
อืมปัจจุบันเซิร์มให้แม่แน่ปัจจุบันเนาะมันบ่แม่นนั่นคืออันเจอันเจไส้นะแม่นบ่ยังให้ลูกนะอันสิให้แม่นะลูก <laughs> โอ้ ไปหากินข้าว ได้หยังกิน